สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ มันอัดอยู่หน้าบ้านอาจจะมีเสียงลมหน่อยนะเพราะมันหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวอัดหน้าบ้านด้วยบางครั้งอาจจะมีเสียงลมจาก ลมมันพัดผ่านภูเขามาเลยมีเสียงเข้ามาที่ไมค์เนี่ยเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่กันกับ Binance นะฮะ Binance ก็จะทำการ convert เงิน เพราะว่าผมจะ P2P ออกแล้ว ก็คือตอนนี้ผมมีดอลลาร์ Tether อยู่ 24.264 เนี่ยผมจะ convert ให้มันไปเป็น Binance ดอลลาร์เนี่ย หมดเลย ส่วน Binance ดอลลาร์เนี่ยผมมีอยู่ 45.946 ก็คือผมจะแปลงเนี่ยดอลลาร์ Tether เนี่ยให้กลายไปเป็น Binance ดอลลาร์ทั้งหมด โอเค ก็ให้เราเข้ามาที่ ล็อกอินเข้าสู่บัญชีของเราเนาะ Binance แล้วไปที่ Wallet ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปที่Fiat and Spot มันก็จะเป็นหน้า Fiat and Spot ละ ทีนี้เราก็จะทำการ convert ก็มองไปที่ ดอลลาร์ Tether นะเพราะผมจะเปลี่ยนอันนี้มาเป็นอันนี้ ก็ให้มองไปที่ขวามือครับมันจะมีคำว่า convert อยู่ตรงนี้เนี่ยคำว่า convert อยู่ตรงนี้ จริงๆมันขายได้นะมันมีป่าวว่าใน market เหมือนจะจำไม่ผิดมันน่าจะมีอยู่นะ ไอ้ขาย ดอลลาร์ Tether เป็นนั่นน่ะ ขายดอลลาร์ Tether เป็นอะไรวะ Binance USD อ่ะนี่ไงมีอยู่ มันมีอยู่นี่หว่าเนี่ย ซื้อตัวหน้าก็คือเอา Binance ดอลลาร์เนี่ย เอาดอลลาร์ Tether ไปซื้อขายเป็น Binance ดอลลาร์ แต่ก็มันมีอยู่เนี่ยแต่ผมไม่ใช้วิธีนั้นอ่ะผมก็จะใช้วิธี convert ก็วิธี convert ก็ เดี๋ยวไปที่ wallet อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะเพราะเป็นหน้าหนาวผมอัดอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย Fiat and Spot แล้วก็ Wallet Fiat and Spot แล้วหลังจากนั้น ก็ไปที่ ดอลลาร์ Tether แล้วก็ กดไปที่คำว่า Convert ตรงนี้ มุมขวา ดอลลาร์ Tether มุมขวา Convert กดไปปุ๊บ ก็จะทำการแปลงเป็น Binance ดอลลาร์ อันนี้ก็จะเลือกแบบ Market เลย เลือกเป็นแบบ Market ก็คือแปลงเลยเนี่ย ก็ From ก็คือจากดอลลาร์ Tether เนาะเป็น Binance ดอลลาร์ ก็จะใช้ทั้งหมด 24 ตัวเลยนี่ ก็คือเลือกทั้งหมดเลย แล้วก็ โอเค หลังจากนั้นก็กดปุ่มเหลือง Preview Conversion Convert ทำการ Convert มันก็จะบอกว่า อันนี้จะเป็น rate ที่มันให้มาเนาะ1ดอลลาร์ Tether เท่ากับ 1.00037 Binance ดอลลาร์ประมาณนี้อัน นี่ครับ มันก็จะเป็น rate ก็อันนี้ดอลลาร์ Tether ทั้งหมดจะได้เป็น Binance ดอลลาร์ทั้งหมดเท่านี้ โอเค กดแล้วกดปุ่มเหลืองก่อนมันนับเวลาหมด เรียบร้อยครับ แล้วกดโอเคไป <coughs> หลังจากนั้นครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นการ convert แล้ว เราไปดูที่ Fiat and Spot Fiat and Spot นี่เนาะ ก็เราจะเห็นว่าดอลลาร์ Tether หายไปแล้ว ที่เราได้มาเป็น Binance ดอลลาร์Binance ดอลลาร์แทน เพราะเราไม่มีดอลลาร์ Tether แล้ว โอเค ก็เป็นอันจบครับสำหรับการ convert ก็มุมขวาเนี่ยฮะ ก็ง่ายๆครับ เข้ามาที่ wallet แล้วไปที่ Fiat and Spot หลังจากนั้นเราจะแปลงเหรียญอื่นก็ได้นะ สมมุติว่าอยากแปลง BNB เงี้ยเป็น Bitcoin แบบไม่เทรดนะ แบบแปลงเลยอะ่ะ เนี่ยกดไปที่ BNB เลือก BNB แล้วเราไปที่ Convert ตรงนี้นี่ ขวามือด้านหลัง Convert ตรงนี้ พอกด Convert เสร็จปุ๊บ นี่สมมุตินะ แต่ผมไม่แปลงจริงนะ เราก็เลือก Market ก็คือแปลงเลย ทั้งหมด 4 ตัวแปลงเป็นอะไร เราก็สามารถเลือกได้ สมมุติเราอยากแปลงเป็น Bitcoin แล้วกดไปที่ตรงนี้ครับ ทำการเลือกเป็น Bitcoin นี่เนาะ ก็ 4 BNB พอกดปุ่มเหลือง Preview Convert ไป ก็จะได้ Bitcoin ทั้งหมดเท่านี้เนาะสำหรับ 4 BNB นะแปลงเป็น Bitcoin ได้เท่านี้ อันนี้ผมไม่ทำจริงนะ ผมกดยกเลิกเดี๋ยวชิบหายหมด โอเค คลิปนี้ก็เป็นวิธี Convert ครับผมใน Binance สำหรับ Fiat and Spot คลิปนี้ก็ตัดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ